สวัสดีคุณที่รัก ฉันลอร์ดแอสตา พร้อมด้วยลอร์ดมิคาเอล เข้ามาสื่อสารกับพวกคุณทุกคนในวันนี้ ฉันอยากจะบอกพวกคุณว่า พวกคุณได้อยู่ที่ไหน ในระหว่างการเดินทางของการเลื่อนระดับขึ้น พวกคุณไม่เพียงแต่อยู่ในเส้นทางที่ไปยังมิติที่5เท่านั้น แต่พวกคุณกำลังเดินทางไปพร้อมกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกในขณะนี้ด้วย และนั่นก็คือข้อความของลอร์ดมิคาเอล ที่ได้นำมาพูดเสริมร่วมกับบทสนทนานี้ ที่ฉันกำลังนำเสนอผ่านช่องทางนี้ จุดที่พวกคุณกำลังอยู่ในการเดินทางขณะนี้คือ อยู่ในช่วงเวลาที่พวกคุณจะต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่ง ระหว่างความมุ่งมั่นแน่วแน่ไปเส้นทางสู่มิติที่5หรือความลังเลสงสัยกับความเป็นไปที่กำลังเกิดขึ้นบนโลก พวกเรากำลังจะบอกว่าจิตสำนึกที่สูงขึ้นของพวกคุณนั้น พร้อมเปิดรับกับทุกสิ่งที่มีอยู่บนโลกใบนี้ และก็ไม่เพียงแต่ที่พวกคุณได้มองเห็นทุกสิ่งที่มีอยู่บนโลกใบนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และสิ่งที่มีจริงบนโลกใบนี้ที่พวกคุณไม่เคยรับรู้ หรือไม่สามารถมองเห็นได้มาก่อน พวกคุณหลายคนได้เปิดใจยอมรับกับความจริงที่ได้เกิดขึ้น และพวกคุณหลายคนก็ได้เพิ่มระดับความรับรู้ที่แท้จริง ให้กลับคืนสู่สติสัมปชัญญะ มันคือของขวัญสำหรับพวกคุณ มันคือการเดินทางของพวกคุณ มันคือสิทธิที่มีมาแต่กำเนิดของพวกคุณ และมันคือโชคชะตาของพวกคุณ นี่คือสิ่งที่พวกเราอยากจะบอกให้พวกคุณได้รับรู้ พวกคุณหลายคนที่เป็นนักบำบัดจริงๆ ที่เข้ามาเชื่อมการติดต่อในช่องทางนี้ เจ้าของช่อง ซึ่งเป็นนักบำบัดได้ทำการบำบัดโดยการกระตุ้นจากฝ่ามือ และยังมีการกระตุ้นทุกๆประเภทอีกด้วย พวกคุณหลายคนยอมที่จะเสียเวลาเพื่อค้นหาความเป็นจริงที่อยู่ภายนอก มองดูสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ผ่านไปมากมาย พวกเราจะบอกพวกคุณว่า ความเป็นจริงที่พวกคุณค้นหาอยู่นั้น มันมีอยู่ภายในชีวิตของพวกคุณเองทั้งหมด พวกคุณหลายคนได้ตระหนักดีว่าในความกว้างใหญ่ที่เพิ่มขึ้นมากมายนั้น มีมิติที่แตกต่างกัน นั่นคือ พวกคุณกำลังเปลี่ยนจิตสำนึกของตัวเอง และจริงๆแล้ว พวกคุณไม่เพียงแต่รู้ว่า พวกคุณเป็นใครเท่านั้น แต่ว่าพวกคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกับมนุษยชาติทั้งหมดไปสู่ความเป็นจริง สำหรับพวกคุณหลายคน คือผู้ที่ถือแสงสว่างแห่งความเป็นจริง สำหรับผู้คนจำนวนมากที่ยังคงหลับไหล มีพวกคุณหลายคนกำลังเอื้อมมือออกไป เพื่อควานหาว่าการเดินทางของพวกคุณคืออะไร และก็ยังมีพวกคุณอีกหลายคนกำลังเฝ้ามองหาความเป็นจริง จากแหล่งข้อมูลทั้งหมด เพื่อที่จะสามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกขณะนี้ จากที่พวกเราได้เฝ้ามอง อยู่ในมิติที่สูงกว่าของสหพันธ์แห่งแสงสว่าง พวกเราสามารถรับรู้ได้ถึงพลังงานของพวกคุณ พวกเรารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของพวกคุณบนโลก ในการเลื่อนระดับขึ้นในครั้งนี้ และพวกเราก็รู้สึกได้ว่า พวกคุณได้มีการปรับตัวด้วยการเพิ่มขึ้นของการสั่นสะเทือน พร้อมด้วยความถี่ที่สูงขึ้น และพวกเราสามารถรับรู้ได้ว่า พวกคุณได้เปลี่ยนแปลงจิตสำนึก ไม่เพียงแต่จิตสำนึกของพวกคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนจิตสำนึกมวลรวมของมนุษยชาติทั้งหมดอีกด้วย พวกเราสังเกตเห็นว่า พวกคุณไม่ได้อยู่ในที่ที่พวกคุณเคยอยู่เมื่อปีที่แล้ว หรือเมื่อ6 เดือนที่แล้ว และพวกเรารับรู้ได้ว่า พลังงานพร้อมด้วยการเปิดใช้พลังงานทั้งหมด และทุกสิ่งที่ถูกส่งลงมาจากอาณาจักรเทวะ ส่งผ่านลงมาจากดวงอาทิตย์ พร้อมทั้งส่งลงมาจากชุมชนกาแล็กซี่ จริงๆแล้วกำลังเปลี่ยนแปลงพวกคุณทุกคน เพราะนี่คือการเดินทางครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกคุณกำลังเดินทางอยู่ และพวกเราเพียงแค่ต้องการที่จะให้พวกคุณได้สร้างแรงบันดาลใจบางอย่างในวันนี้ พวกเราแค่อยากจะบอกพวกคุณว่า พวกเราภูมิใจในตัวพวกคุณทุกคนมาก ที่พวกคุณกำลังเผชิญกับสิ่งต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นบนโลกในขณะนี้ พวกคุณกำลังตระหนักได้ถึงความจริงมากมายที่ถูกพรากไปจากพวกคุณ และมันได้ถูกเก็บซ่อนจากพวกคุณมาเป็นเวลายาวนาน พวกคุณกำลังตระหนักได้ว่า สิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นไม่มีความเป็นจริง มันเป็นคำหลอกลวง ที่ถูกบอกให้พวกคุณได้รับรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาช้านานด้วยความแคลงใจสงสัย พวกคุณหลายคนที่ได้มองเห็นตัวเองจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น และอยากจะให้ความจริงนั้นเป็นได้มากกว่าการรับรู้แค่ว่าพวกคุณนั้นเป็นใคร และในพวกคุณอีกหลายคน ซึ่งพวกเราได้เห็นว่ามีความยากลำบากมากมาย ที่ต้องเผชิญกับวาระอันมืดมนนี้ จนไม่สามารถทำงานได้ พวกคุณรู้ไหมว่าชีวิตของพวกคุณกำลังจะกลับหัวกลับหางจริงๆ แต่พวกเราก็อยากจะบอกพวกคุณ และแบ่งปันกับพวกคุณว่า พวกคุณทุกคนนั้นมีความสวยงามมากมายแค่ไหน ที่ยังคงต้องเผชิญกับกระบวนการแบบนี้มาตลอด ในการที่ต้องเผชิญกับวาระอันมืดมนนี้ พวกเรารู้สึกขอบคุณพวกคุณทุกคน ที่พวกคุณได้อดทน ที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ จนถึงจุดสิ้นสุดได้จริงๆ ที่จะต้องผ่านสิ่งนี้ ที่จะไปสู่การเปลี่ยนแปลง ไม่เพียงแค่เปลี่ยนวิธีการนำทางตัวเองเท่านั้น แต่รวมถึงการนำทางให้ทุกคนบนโลกใบนี้ ในการเลื่อนระดับขึ้นสำหรับพวกคุณทุกคน คือบุตรแห่งแสงสว่างทั้งหมดที่พวกคุณมีแสงสว่างมากมาย ไม่เพียงแต่อยู่ในสนามพลังงานของพวกคุณเท่านั้น แต่ยังอยู่รอบๆรัศมีอันเจิดจรัสของแสงสว่างของพวกคุณอีกด้วย พวกคุณกำลังเจิดจรัส แสงเปล่งประกาย แผ่กระจายขยายความสว่างออกไปรอบๆตัว และพวกคุณได้รับความช่วยเหลือที่มากมาย ไม่เพียงแต่มีเทพผู้นำทาง และเทวดาประจำตัวของพวกคุณเท่านั้น แต่พวกคุณยังมีครอบครัวจากกาแล็กซี่ที่ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือ เช่นกัน สำหรับพวกคุณอีกหลายคน ผู้ที่เป็นเหล่า starseed รวมถึงบรรดา lightworker ทั้งหลาย ที่มีอยู่มากมายบนดาวเคราะห์แห่งนี้ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือในกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นอยู่ในครั้งนี้ ดังนั้นสำหรับพวกคุณทุกคน พวกเราอยากประกาศสรรเสริญให้กึกก้องสำหรับทุกคนในกลุ่มผู้ถือแสงสว่าง พวกคุณคือเหตุผลที่ว่า พวกคุณทุกคนได้ตื่นรู้ขึ้นมา พวกคุณคือเหตุผลที่มนุษยชาติผู้ซึ่งที่หลับไหลได้พลิกกลับ ก้าวผ่านสิ่งนี้ไปได้ มันเป็นย่างก้าวที่ยิ่งใหญ่ พวกคุณกำลังติดตามความเร็วของกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นของพวกคุณกำลังมีคลื่นพลังงานระลอกที่2และ3ที่ทะยานเข้ามาสู่โลกอย่างรวดเร็ว พวกเราแค่ต้องการประกาศให้กึกก้องว่า พวกเราภูมิใจในตัวพวกคุณทุกคนช่างยอดเยี่ยมที่ทำเพื่อมนุษยชาติ ด้วยการดึงทุกคนเข้าหากันจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกคุณกำลังจะผลักดันตัวเองข้ามผ่านความไม่ไว้วางใจ ต่อสิ่งที่เคลือบแคลงสงสัย พวกคุณจะได้พบความเป็นจริงบนโลก พวกคุณกำลังจะเอาอิสรภาพกลับคืนมา ด้วยความตั้งใจที่เป็นอิสระ จะผลักดันให้พวกคุณได้ก้าวไปข้างหน้า พวกเรากำลังให้ความช่วยเหลือ พวกเราอยู่กับพวกคุณในทุกย่างก้าวของกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น พวกเราทุกคนเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน ที่จริงแล้วเป็นล้านคน พวกเราเชียร์และให้กำลังใจพวกคุณ เมื่อพวกคุณต้องผ่านช่วงของอารมณ์ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างรุนแรง ซึ่งพวกคุณต้องผ่านอารมณ์มากมาย ที่ต้องถูกกำจัดและปล่อยทิ้งไปด้วยเช่นกัน แต่พวกเรามาที่นี่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณ พวกเรามาที่นี่เพื่อบอกพวกคุณว่า พวกเรารักพวกคุณมากแค่ไหน พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อยืนหยัดอยู่เคียงข้าง และอยู่รอบๆตัวพวกคุณ เพื่อให้พวกคุณมีแรงผลักดันในการก้าวกระโดดครั้งนี้ ไม่เพียงแต่จะเป็นการก้าวกระโดดข้ามของมนุษยชาติ แต่พวกเรากำลังผลักดันการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างแท้จริง เพราะพวกคุณไม่ต้องการกลับไปสู่การเล่นในเกมเหล่านี้อีกต่อไป พวกคุณกำลังผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ กำลังผลักดันให้เห็นความเป็นจริง ที่รู้สึกถึงความเป็นจริง และได้อาศัยอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงที่แท้จริง พวกคุณยังผลักดันให้ทุกชีวิตที่อยู่ในโลก ได้ใช้ชีวิตด้วยหัวใจจริงๆ รับรู้ได้จากแก่นแท้ในหัวใจของพวกเขา ที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากขึ้นด้วยความเมตตา และผู้คนสามารถรู้สึกถึงความสงบสุขที่อยู่รอบตัวพวกเขา ได้โดยไม่ต้องหวาดกลัวต่อสิ่งใดอีกต่อไป ฉันลอร์ดแอสตาและลอร์ดมิคาเอล แห่งอาณาจักรเทวะ พร้อมด้วยสหพันธ์กาแล็กซี่แห่งแสงสว่าง ทั้งหมด พวกเราอยู่เบื้องหลังเพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับพวกคุณ พวกเราขอส่งมอบความรัก และพรอันศักดิ์สิทธิ์จากแสงสว่างให้กับพวกคุณทุกคน